น็อกน้ำเย็น แต่ว่าจะต้มน้ำซุปไว้ ให้ฝรั่งดีไหมอ่ะเย็นนี้กินอะไรอ่ะเอาน้ำซุปไว้ต้มมาม่าก็ยังดีนะเนี่ย เดี๋ยวไปเอาต้นขึ้นไอ้ต้นกุ้ยช่าย หลังบ้านมานะคะ เนาะดัดแปลง น้ำซุปก็ไม่ทิ้งนะคะ นี่ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะครัวต่างแดนวันนี้จะพามาทำลูกชิ้นไก่นะคะนี่คือ1ไก่1กิโลเนาะ สูตรไก่1กิโลไม่ว่าไก่ว่าปลายายจ๋าใช้สูตรเดียวนะไก่ออกจากตู้แข็ง มาล้างข้างในยังเป็นตู้แข็งยังเป็นแข็งไตๆอยู่เนาะ ก็ปั่นไก่1กิโลวันนี้ใช้แป้งมันสูตรยายจ๋าไม่รู้นะคะใครเป็นยังไงยายจ๋าใช้จะ2อย่างแป้งมันกับแป้งข้าวเหนียวถ้ามีแป้งข้าวเหนียวยายจ๋าจะใช้แป้งข้าวเหนียวแทนแป้งมันนะคะวันนี้ใช้แป้งมัน2ช้อน แป้งข้าวโพด2ช้อน ผงฟู ครึ่งถุงก็คือ125กรัมเนาะเพราะมันมีซองนึงอ่ะมันมี250กรัม น้ำ เกลือไม่เต็มช้อนนิดนะคะรสดี1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ พริกไทยตามชอบตัวเองเลยนะคะประมาณ1ช้อนชาเนาะไม่เยอะมากเพราะว่าเด็กกินด้วยแล้วก็ กระเทียม2กีบนะสูตรง่ายๆ พอปั่นเสร็จแล้วเนี่ยความเหนียวดูนี่นะไม่มีคำว่าเสียนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วยายจ๋าก็จะมาคั้นแบบนี้5นาที5นาที แล้วเราก็จะมาปั้นกันเลยนะคะไม่ต้องกลับไปใส่ตู้แข็งเราลัดวงจรเพราะในสูตรใน YouTube เขาจะ ปั่นหมูสดใหม่ที่เขาได้มาใหม่ๆเขาปั่นเสร็จกับน้ำเย็นแล้วเข้าตู้แข็ง45นาทีแต่ส่วนยายจ๋า จะใช้หมูที่เย็นแล้วจากตู้แข็งมาปั่น เราก็เลยไม่ต้องกลับไปที่ตู้แข็งนะคะ <laughs> ลัดนิดหนึ่ง เนาะแต่ก็ได้ออกมาดีเนาะลองดูนะคะ แล้วเราก็มาปั้นกันเลยนี่นวดนานละ5นาทีเนาะ มาเลยค่ะนี่เราก็มาปั้น ถึงเวลาปั้นแล้วนะคะลูกชิ้นเนาะ วันนี้ทำไมลูกชิ้นจม <laughs> เดี๋ยวเขาก็จะลอยขึ้นนะคะ หรือเขาจะหนักแป้งว่ะ นี่ ลูกชิ้นไก่ มาดูกันนะคะพี่น้องค่ะว่าวันนี้ลูกชิ้นไก่ยายจ๋าจะเด้งไหมแต่บอกเลยว่าถ้าปั้นเนื้อได้แบบนี้ ชัวร์ไม่เสียนะคะ แซ่บในแบบที่เรากินเองเนาะ ถามว่า perfect เทียบเท่าเขาทำขายไหมมันก็แล้วแต่ความชอบนะคะ เนาะ เขาทำขายเขาใช้เครื่อง อันนี้เราทำ ผูกมัดลูกและสามีตัวเองค่ะ สูตรง่ายๆสไตล์ยายจ๋า ลูกชิ้นไก่ปลาหมู ใช้สูตรเดียวกันหมด <laughs> แต่ปลานี่จะหนักพริกไทยนิดนึงถึงกระเทียมนิดนึงเพราะว่าปลานี่ฝรั่งน้อยไม่กินด้วยเนาะก็เต็มที่ของเราแต่หมูไก่เราก็จะลดพริกไทย นะฮะ ลดพริกไทยลดกระเทียม นะเพื่อเด็กๆเขาก็จะได้กินได้ด้วย ไฟอ่อนไปไหม ในน้ำนิ่งๆ เริ่มแล้วนะคะก็ปล่อยให้สุกเล็กๆไปเรื่อยๆเนาะ ไฟอ่อนๆค่อยเดือดไปเรื่อยๆ เพราะว่าข้างในยังนุ่มๆอยู่บางลูกอุ้ยอันนี้ข้างในยังนั่นอยู่เลยนะคะ บางลูกก็เริ่มแข็งแล้ว เด้งอยู่นะเนี่ย ลูกชิ้นไก่ไม่ได้ทำนานแล้วนะเนี่ย พี่น้องคะ นี่เลยเดี๋ยวก็เราก็น็อกน้ำเย็นเนาะ อันนี้แข็งแล้วนะคะน่าจะเป็นลูกปั้นตั้งแต่ทีแรกๆอุ้ย สวยงาม พี่นาง เตรียมท่าน็อกน้ำเย็นจ้า ลูกชิ้นไก่เราก็เรียบร้อย